ยูสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะอยู่กับจีวิชิเกิดวันนี้อยู่เกม Spider-Man Remaster กันใน part ที่สองกันแล้วนะครับผมนะ เมื่อกี้มีเสียงหลงด้วย เราจะต้องไปที่งานนะ ไปช่วยด็อกออนไปดีกว่าไป ต่อ มา จะไปช่วยด็อกเตอร์นะครับ ออกโต้ป่ะเอ่ย คนนั้นใช่ไหม ปีเตอร์เจอกับออกโต้ป่ะ หรือว่าไม่ใช่วะ ผมไม่รู้อะ ผมแบบที่บอกผมไม่ได้ตามสไปเดอร์แมนจ๋าขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้แฟนพันธุ์แท้สไปเดอร์แมนแบบจ๋าๆงั้นผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ด้วย ไปฮะทวนไม่ต้องพูดว่านำไปดีกว่า ไปหากันดีกว่าฮะ โอ้โหถึงแล้ว โอ้ยเหนื่อย ไป เดี๋ยวจะไปชุดนี้เหรอ ไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอ หรือไม่เปลี่ยนข้างใน เอานี่เปลี่ยนชุดแล้ว
I'm sorry I'm late.
ขอโทษครับผมมาช้า โอ้
Whoa.
ว้าว จริงด้วยดรออโต้ออเทเวส ดรออโตพุทนั่นเองฮะ
You started without me.
เริ่มเลยที่ไม่รอผมไปละ
The grant committee's director will be here soon.
ก็ผู้ตรวจการจะมาเร็วนี้นี่นะ ไหวปะน่ะ
It's fine, Parker. I invented this equipment.
ไม่เป็นไรนะปาร์เกอร์
I think I can handle it.
คิดว่าทำได้เอาอยู่นะ ว้าวเนี่ยอะเอาอยู่ไหมด็ อก
Power dampener.
power ไปแล้ว โอ้โห ต้องตัดพลังงาน หื ม
Oh, man.
โอ้พระเจ้า
Um, maybe we should abort.
อ่า เราควรจะหยุดหน่อยนะ
Not yet.
ยัง โอ้ย บ้าเอ้ย เดี๋ยวด็ อก
Hold on!
ระวังเออรอไว้มึงนะ Emergency ฮะ สั่งฉุกเฉิน นี่ไง
Doctor Octavius,
ดรเท วิสคุณเป็นอะไรไหมครับ
are you okay?
Another setback.
เออ ไหวอยู่ไหวอยู่ หืม ห้องแลบวุ่นวายหมดเลย
But we're close.
แต่เราใกล้แล้วนะ มาเหรอ โอ้ แล้วมาตอนไอ้นี่พอดี มาตอนเสีย โอ้โอ
Is anyone hurt?
มีใครเจ็บไหมครับไม่
No, it, it was all my fault.
The, the
ไม่ไม่ว่าพี่ผมอะ
energy levels
อ่าพลังงานมัน
exceeded our expectations.
อ่า นั่นแหละ
From a certain viewpoint, that's a very positive development.
อ่า แต่ว่ามันเราก็ใกล้ละ
It doesn't smell very positive.
ไม่ไม่ได้ดีเลย กลิ่นเนี่ย
I assure you, in the next phase.
รอเนฟเฟกก็ได้นะ
Let's not get ahead of ourselves.
อ่า เราจะไม่มาที่เราอยู่แล้วนะ โอ้ยควันควัน
Is there somewhere else we can discuss this?
มันจะมีสักที่ มีที่อื่นไหมที่เราควรจะคุยกันได้นะ
Maybe you should take the rest of the day off, Peter.
อ่า ฉันว่าเธออาจจะควรจะพักวันนี้นะเดี๋ยวเราไปคุยกันทีหลังนะ
We'll talk later.
Take a day off นะก็คือให้ไปพักก่อนนะ แบบว่าหยุดงานก่อนแล้วกันนะวันนี้ โหวุ่นวายหมดเลย
That was a disaster.
นี่มันสายน้าชัดๆทำไมมัน
Could the dampener have failed?
fail ได้ไงอ่ะพลาดได้ไง อ่ะ
I know Doc said take the day off, but
ฉัน คิดว่าด็อกควรจะหาเวลาหยุดบอกให้ฉันหยุดนะ
I have to figure out what went wrong.
แต่ว่าฉันคิดว่าฉันควรจะซ่อมเขาหน่อย
Ooh,
อืมลองครับ
you are in bad shape, little guy.
โอ้บ้าเอ้ยชงแม่งไม่ดีเลย
Let's see what's wrong with you.
ไหนมา ดูซิว่ามันเป็นอะไรนะ แผงวงจรเหรอ ถามจริง Octavius Industry นะฮะ บริษัทด็อกเตอร์บริษัท Octavius โห fail ทุกอย่างเลยนี่หว่า แล้วไหนบล็อกบอกไม่เป็นไรไง โอ้โห
Circuit burned out.
circuit แผงวงจรไฟฟ้าพังครับ บ้าเลย
If I had been here to do the pre-check, I would have caught this.
ถ้าหากว่าฉันเช็คถ้ามาถึงนี้ถ้ามาที่ฉันเช็คก่อนแล้วก็ อืออ่า เราจะเอามาใส่ไงอะอ๋อ กด A แล้วก็ อ๋อ หมุน rotate ด้วยปุ่มนี้ โอเค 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 พอ get อยู่ พอ get อยู่ แล้วก็อันนี้เอาท่อต่อตรงมา อันนี้เอาท่อนี้มาหมุนลงล่าง เอ้ย หมุนผิด อันนี้ต่อตรงมาลง หมุนอย่างนี้ แล้วก็ อ่า อันนี้เอาอันนี้มา แล้วก็อันนี้เอาอันนี้มาแล้วก็หมุนอีกรอบมึง อ่ะ
Got it.
ได้แล้ว แน่นอน เด็กไฟฟ้าก็งี้แหละ พูดก็พูดถึง แม้จะเรียนวิศวะไฟฟ้าผมยังไม่เรียนสาขาผมยังไม่เรียนไฟฟ้าเลยเฮ้ยวิจัยพื้นฐานยังไม่ผ่านเลยฟิสิกส์ยังไม่ผ่านเลยสัส
Okay, need to reroute servo control.
<laughs> ถึงแม้ว่าผมจะเรียนวิศวะไฟฟ้าแต่ว่าผมยังไม่ขึ้น circuit ไม่ขึ้นแบบวิชาภาคเลยเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่ผ่านวิชาพื้นฐานเลย น่าอายจริงนะฮะเพราะว่าประมาทด้วยแหละ เดี๋ยวทำไมมันไม่ปาอันนี้อ๋อมันมีด้านเฉพาะของมันเหรออันนี้ลงมา อ๋อมันมีด้านที่มันไฟมันจะมาได้ฮะแล้วก็เอาอันนี้มาหมุนอย่างนี้อ่าอันนี้ล็อกเหรอ ถ้าล็อกเราเราตัดอันนี้ออกได้ไหมฮะเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนได้ไหมได้ป่าวะ ให้มันต่อต่อตรงข้างล่างเลยอะได้ปะทางนี้ เออ ไม่ได้นี่หว่า มันไม่พอฮะ มันไม่ได้เอ่อ remove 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 ผมว่าเราอาจจะต้องต่อต่อขวา เอ้ยล็อกด้วยเหรองั้นต่ออย่างนี้แล้วกันนะ อ่า และนี้ต่อด้วยนี่ <coughs> เอาอันนี้มาต่ออันนี้มันไหลได้มันไหลได้ทุกท่านี่หว่า เดี๋ยวอันนี้อันนี้ยังไม่ต่อแล้วกันนะ เอาอย่างอื่นมาต่อก่อนเอาที่มันเป็นมันวีก่อน ได้ปะไม่ได้ เพราะว่า โอเค remove แล้วเอาไอ้นี่มาใส่ ผมละเกียดอะไรพวกนี้จริง อันนี้ลงมาหมุนอย่างนี้ เราต้องผ่านไปทางนั้นใช่ไหมถ้าผ่านไปทางนั้นก็ต้องใช้ตัวนี้ อ่า ทีนี้ใช้อันนี้ตัวนี้หมุนลงมาล่าง แล้วก็เอาอันนี้เหลืออิสระตัวนึง นี่แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวนี้
Nice.
โอ้ย
Okay, what next?
เอาละมีอะไรอีกอะเหนื่อยชิปเป้งเลย
And now rebalance the voltage.
โอ้ต้องมา balance ไฟฮะ เพราะว่าไฟไม่พอครับคือถ้าไฟมันเยอะวงจรมันจะไม่ทำงานนะ อันนี้อันนี้พูดในฐานะเด็กเรียนวิศวะกันเนาะ อันนี้ต้องเป็นบวก อันนี้เป็นตัวลบอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นตัวบวกสองเอาไปนี้ลงมาวางนี่แล้วก็ อันนี้ยังเป็นง่ายๆอยู่แหละ อะไรอ่ะ เกินเหรอ สองไม่ได้เหรอ ถ้าสองไม่ได้ อันนี้เราต้องเปลี่ยนปะ ไม่ มันต้องอ๋อ มันต้องสามอ๋อ เพิ่งเห็นไปสามเออ
Finished.
ผมก็นึกว่าไฟแม่งเกิน เวรกรรม ไฟไม่พอนี่เอง ซ่อมเสร็จ เสร็จ เสร็จ เสร็จเรียบร้อย เออเหนื่อย อัพโหลด complete แล้วครับ อัพโหลดเสร็จสิ้น
Let's see if that worked.
ไหนมาดูซิว่ามันทำงานได้ไหม อ่า ขยับ
Good as new.
ก็ได้แล้วนี่ เออ ดีขึ้นเยอะ
Doc's been testing new materials for the prosthetics.
ด็อกกำลังลองของใหม่อยู่หรอ
He asked me to review his work if I had time.
เดี๋ยวไหนลองไปดู หน่อยสิ
May as well dig in now.
ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คืออะไรอ่ะ
Today's the day.
อ๋อนี้เป็นมัน
Grant review.
รีวิวครั้ง ใหญ่เราพร้อมแล้ว
We're ready. The work has progressed at a remarkable pace.
งานเนี่ย มันพร้อมที่จะปล่อยแล้ว
I honestly never thought we'd get the tensile actuator back to an acceptable tolerance.
จริงๆแล้วฉันก็รู้สึกว่า แบบ อ่าฉัน
But Parker,
อาจจะทำไม่ได้ก็ได้ แต่ว่าแบบพาร์ เกอร์น่ะ
the boy has an eye for guerrilla science like none other.
เด็กคนนั้น น่ะมีแบบว่าสายตาวิทยาศาสตร์ที่
Just as I was ready to order a custom machine replacement part,
ดีมากๆเลย เขาช่วยฉันซ่อมพวกเนี้ ย
he returned from the hardware store with a bottle of solvent and a toothbrush.
ช่วยเรื่องซอฟต์แวร์ ด้วยอะไรด้วย เหมือนกับแบบแปรงสีฟันเลยง่ายมาก
Bang! Actuator problem resolved.
เราละตอน นี้แบบ
The boy is a genius.
ผู้ชายเด็กเด็กคนนั้นแม่งเป็นจีอัจฉริยะชัด
<sighs> A chronically late genius.
โอ้ genius จริง
It's already ten after.
ๆ มัน สิบแล้วสิบแล้วเนี่ยเขายังไม่มา
Where is he?
เลยอ๋อสิบโมงแล้ว
Surely he couldn't have forgotten today's review.
เขาไม่มาเลย ไม่ใช่ว่าเขาลืมปะ เนี่ยว่าวันนี้มาเนี่ย
Sorry I let you down, Doc.
ขอโทษนะด็อกมันขึ้นมาแล้วเสียงเหรอด็อกออฟท็อปด็อกเตอร์ต้องมาเสียงตัวเองเหรอเนี่ยไม่เป็นไรครับขี้เกียจนั่งแปลละ <coughs> กำลังวิเคราะห์มี subject บางอย่าง ที่ไม่ถูกต้อง
Doc was testing a new contact material for the prosthetic.
ด็อกกำลังลองทำอะไรพวกนี้อยู่นะเราอยู่ก็อ๋อเราเราต้องเอามาให้มันตรงกันอ๋อ กด L เพื่อมาประกอบกันให้มันตรงกันอ่าอันนี้เป็นอันนี้ โอเคฮะอ่าอ่าผมพลาดตรงไหนไปหรือเปล่านี่ปะไม่ใช่เว้ยอ่าอันไหนอะอ่าไปอันหนึ่งก่อนก็ได้มั้ง <coughs> โอเคอันนี้หนึ่งขีด ขีดเดียวพร้อม ทีนี้อันนี้แหละเป็นปัญหานี่ปะไม่ใช่ นี่ปะไม่ใช่อีกอันนี้เหรออ่า <sighs> ไฮโดรเจน
Hydrogel polymer composite.
โพลิเมอร์
Strong, but there's a lot of impedance.
แข็งแกร่งแต่ว่ามี แบบบางอย่าง
Better tell Doc to keep looking for other materials.
มีอันตรายอะมีผลข้างเคียงต้องบอกบอกต่อไปว่าเรื่องสารเนี้ยอันนี้เป็นด้านเคมีผมมีความรู้นิดนึง ซึ่งตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว <laughs> คือเรียนวิทย์คณิตมาก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะจำเรื่องพวกนี้ได้นะเพราะตอนนี้ผมลืมผมขึ้นคุณครูที่สอนมาปลายมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ช่างผมมาแล้วกันเนาะ <laughs> ครูมาไปใหม่คลิปนี้ก็หมัดแน่แล้วแบบฉันอุตส่าห์ถอนเธอไปทำไมเธอจำไม่ ได้
I should get out of here before I screw things up for Doc even more.
เอาละต้อง ออกที่นี่ละ ก่อนที่จะทำให้บล็อกเป็นปัญหาก่อนนี้ไม่ค่อยดีอะทุกคนช่วงนี้เจ็บคอมากๆเลยฮะอาการแย่ลงเรื่อยๆแล้วผมว่าต้องไปหาหมอแล้วมั้งเนี่ยเจ็บคอบ่อยๆฮะโหชุดยับเลือนเลยเนี่ย ไปฮะ เสร็จแล้วไปไหนต่อไปหาป้าเมย์ป่ะเนี่ยเพราะป้าเมย์นัดกินข้าวนี่ใช่ไหม อ่ะยูริส ไปเดอร์แมนยูริ
Spider-Man, it's Yuri.
นะ
Make it to Rikers yet?
อ่าไปถึงยังยังไม่ไปถึง
Not Rikers. Our boy qualifies for the V I P treatment.
อ่า ไป
He's in the raft.
ห้องรับพีพีอยู่ที่ลาฟ
Ah, join Scorpion, Electro, and the rest.
<coughs> อ่าไปจอยสกอร์เปียนเลส โตที่เหลือ
Just to be honored. That's esteemed company.
โห ยเต็มไป หมดเลย
Can you swing by the precinct? Got an issue that could benefit from your unique skill set.
อ่า ห่วงใยไปดูได้ไหม ต้องการยูริ skill เพื่อน
For you, Yuri? Anything.
เพื่อเจอยูริจะได้ทุกอย่าง
I'm on my way.
กำลังไป แปลไม่ถูกเลยเฮ้ยทำซับดีกว่าไหมเนี่ยสภาพนี้ หรือไปเล่นไปหามาซับไทยมันมีมาซับไทยเดี๋ยวจำไม่ผิดอ่ะหามาซับไทยมาดีไหม
Huh. Looks like Jameson's got a new episode out.
เออ ดูเหมือนว่าเจ สันจะมี อ๋อไอ
Wonder what my number one fan thinks about the Fisk takedown.
เจเจเจนี่ หว่าเหมือนจะมีเพลงแบบมีมีอันใหม่มาผมปิดผมปิดไอ้นี่ไว้นะเอ้าเดี๋ยวปิดไป
This is Just the Facts with J.
ไม่ใช่เหรอ
Jonah Jameson, where listeners like you discuss the issues affecting our city with Damn, of course not.
ไม่อยากฟัง โว้ยหุบปากเจโจนา ธาน เออถือว่าดีหนึ่งไม่ต้องฟังเจโจนาธานบ่นบ่นอยู่นั่นแหละ รำคาญรำคาญนักข่าวคนนี้มากๆเลย โอ้โห ยูริ
Now that you quit smoking, what do you tell people when you come up here?
มัน smoke อีกแล้วเหรอนะ บอกเลิกแล้วไง
That I need a break from their crap.
แล้ว บอกคนอื่นว่าไงไม่ฉันต้องการที่จะเบรกพักผ่อนสักหน่อย ไง
Fair enough.
ก็จริง
So, why'd you call?
แล้ว เรียกมันทำไม อ่ะ
Need a date to the policeman's ball?
อยากจะไปเดทเห รอ
You got a black and white suit?
มีชุดขาวดำไหมล่ะ
Uh...
อ่า
No ball this year anyway.
ไม่มีบอล อยู่แล้ว
We spent too much integrating Oscorp surveillance tech.
เราเสียเวลา กับ พวกนี้อะไรไป
Worth it though, right?
อะไรอ่ะ
It was.
อ๋อมันคือ
Till an hour ago.
หนึ่งชั่วโมงก่อน
The whole system went down.
system มันพังหมดเลย
Citywide.
ทั้งเมืองทุก tower ได้ไง
Every tower. Huh?
อ่ะ
They tell me someone sabotaged the central server, and now all the towers are offline.
เหมือนมีคนบอ กว่ามี มีคนบอ กว่าเขามีคนรบกวนมานะซื้อสัญญาพวกเนี้ย
Hmm.
อืม
Inside job?
เป็น job เสริมเหรอ
Maybe.
อาชีพเสริมเห รอ
I'll figure it out later.
ก็อาจจะ เดี๋ยวจะไปช่วย
Right now we need to get the towers back online.
ทีหลังแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการให้มัน
Fast.
ทำงานเร็วขึ้น
And you called me?
แล้วเนี่ยฉันเห รอโอ้เจ๋งไป
Aw, that's sweet.
I called someone I could trust.
เลย ฉันเรียกบางคน จะสามารถ
Plus, the signals are scrambled and we have no idea how to fix it.
เชื่อถือได้ ฝากซ่อมสัญญาณด้วยละกันนะ
Ooh.
นี่เห็นสไปเดอร์แมนเป็นไรเนี่ย
I love a challenge.
ชอบ challenge นะ
You break it, you buy it.
ถ้าทำ พังก็จ่ายเลยนะ
I thought you trusted me.
ไหนบอกเชื่อไง เชื่อใจยังไงวะเนี่ย เยี่ยม
Let's take a look at this tower.
ไหนมาดู ซิทำอะไรได้บ้าง
Input bands have been shifted, so...
สัญญาณมันเสียฮะ มี โอ้โห ต้องมาจูนคลื่นอีก โอ้ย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 มาจูนไงวะ โอ้โห จูนยากว่ะ ได้ละ โอ้ย ผมไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยแม่งจูนยาก <coughs> มีกี่อันเนี่ย มีแค่อันนี้อันเดียวใช่ไหมเนี่ย
We just had a tower come back online.
ได้ tower กับ ออนไลน์แล้ว
Was that you?
Not just a pretty mask, huh?
หน้าที่เหรอ ก็ไม่ใช่ ก็
Whatever you did, any chance you could do it to the other towers?
ไม่ว่าจะทำ อะไรก็เถอะแต่ว่าต้องมาทำที่ตึกอื่น นั่นไงมาละแน่ใจแต่
Sure, but just so you know, I had to sync up with the tower to fix it.
ว่า เอ่อต้องซ่อมอะไรพวกนี้เยอะ แยะหมดเลย
I'm seeing all crime data in the area now.
อ่ามี ข้อมูลอาชญากรรมเต็มไปหมดเลย
Looks like there's a break-in happening near me.
เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเยี่ยม
Great. I've got units nearby.
เดี๋ยวจะเอา
Don't bother.
unit ไปใกล้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะไปเองมีการปล้นมีอะไรพวกนี้ใกล้ๆเคียงอะ
I'm on it.
ทำอะไรไปรุ่น อ้าวไปลำปล้นกันอยู่เหรอ
Do it.
ทำเลย ได้ครับท่าน ดูหลังให้ฉันด้วยเนอะ ทุบกระจกเหรอ อ๋อยงัดประตู ประตูงานงานงัดได้ด้วยเหรอวะ เขาจะสอนเราฟาเตลป่ะเนี่ย
Pretty sure these guys didn't forget their keys.
เหมือนพวกนี้จะลืมกุญแจมานะ เอาไม่สอนฟาเตลก็ไม่เป็นไรเข้าเลยแล้วกัน enemy ที่มีอันเนี้ยต้องใช้ต้องต่อยเข้ากลางกาดเพื่อเคลียร์ของ อ๋อโอเค เขาสอนว่าถ้าศัตรูมีของเล่นในมือเนี่ยให้เราต้องต่อยขึ้นกลางอากาศนะเขาจะได้แบบว่าปลดอาวุธไปรับปักขยะด้วยนะครับเอาไปทิ้งด้วยเด้อเหมาะกับพวกคุณดีหรือจะไปใส่หัวก็ได้นะขยะเหมือนกันอยู่แล้วนี่ <laughs> ผมพูดแรงเปล่าวะ ไม่หรอกมั้งมันจะเบาไปด้วยซ้ำ ว่าไงจ๊ะคุณขยะปาก เก็บกวาดงานอย่างเงี้ยชุดยังไม่ได้ซ่อมเลยอ๋อต้องต่อยขึ้นเออนี่ไง นี่ลืมกุญแจก็ไม่เอากุญแจมาสิจะมางัดทำไม เป็น side quest นี่เองว่าเชียวอะผมว่าผมควรต้องไปหาซับไทยว่ะมาซับไทยแล้วพวกเนี้ยผมว่าผมไม่ไหวแล้วว่ะคือภาษาคือผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษนะช่วงเนี้ยก็เลยแบบภาษาภาษาก็ตกไปด้วยแล้วก็ผมไม่ได้เก่งอังกฤษอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกผมว่าผมคงจำเป็นที่จะต้องไปหา mod ซับไทยมาแปลแล้วล่ะแล้วก็ไม่หรอกจริง mod ซับไทยอ่ะปกติเราในเกมไม่ได้ใช้ซับไทยอ่ะผมใช้มันเป็นไกด์เฉยๆอะ
So you're the snitch.
อ๋อเป็น snitch เหรอ
Back off, creep.
ถอยไป
Yep, she's the one.
ไม่เธอนี่แหละคนนี้ แหละ
I said back off!
กูบอกให้ถอย โอ้โหไอ้พวกมึงต้องกระทืบผู้หญิงแค่อย่างนี้เหรอ
Leave me alone!
ปล่อยกู เงียบๆหน่อยผู้หญิงอย่ามา แตะกูปล่อยเธอนะ
Get away from her!
อ่าเฮ้ยมีตัวอ้วนด้วยเว้ย โอ้ยมันต่อยมันอ้อมหลังก็ต่อยไม่ได้เหรอผมรู้มันทำมาพี่ผมเคลียร์ตัวมีกระบองก่อนกันนะเหมือนเราจะต้องใช้ใยเหมือนไอ้นี่ป่ะเหมือนของคิงพินป่ะไอ้ตัวอ้วนๆเนี่ย อ่ะใช่ไหม นี่ต่อยก่อนต่อยเตะกระทืบอุ้ยแม่งอ้วนชิบเป้งเลยต่อยไม่ไป โคตรใหญ่ตัวพี่ใหญ่มากผมลืมไปว่าผมจะไม่พูดคำว่าอ้วน แต่ผมจะบอกพี่ใหญ่มากอ้ายผมพูดเล่นผมไม่ได้ว่าพี่อ้วนนะพี่อย่าเกลี้ยวไก่กันสิพี่ใจเย็นพี่ไม่ได้อ้วนพี่แค่ตัวทุ้มๆไม่เฉย อย่าอย่ากลัวผมเลย ผมพูดจริงนะพี่อย่ากลัวผม finish ได้เปล่าวะคนเนี้ยไอ้ finish ไม่ได้เหรอแอะ มันนี่ดิรับก่อนนะพี่พี่ร่างใหญ่ อ้าวแตกซะแล้วถอยไปไม่งั้นจะตายเนี่ยปล่อยกู โอ้ทำยังไงอะอ๋อกดแล้วก็กด อาร์ บี โอ้โห ทำอะไรจ้าวัยรุ่นมานี่เลยปากเข้าที่หน้าเรียบร้อย เป็นไรไหมครับคุณผู้หญิง
All clear, ma'am.
ไม่เป็นไรแล้วนะครับ
I knew Jameson was wrong about you.
เอ่อ เจสันฉันรู้อยู่แล้วว่าเจสัน
You're a little weird, but you got a good heart.
มันใส่ร้าย นาย นายอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ว่านายเป็นคนดีนะ
Have you got somewhere to go?
อ่ามีเรื่องที่อยากจะไปไหม ครับ
I can take care of myself.
เดือนตัวเองได้นะไม่เป็นไร
I'm sure you can, but just in case, there's a place called the Feast Center.
อ่าผมแน่ใจ ว่าคุณนะแต่ว่าเผื่อไว้ก่อนอ่ะเผื่อที่มีฟิตเตอร์
Seen it.
ไม่เป็นไร
I don't want charity.
ฉันไม่อยากได้งานกุศล
They got the best wheat cakes in the city, hands down.
ผมไม่ใช่ไง พวกหนูกระสุน
Mom used to make those.
แม่และฉัน
Haven't had any
อ่ามาถึงอะไรวะ
in a long time.
เมื่อนานมาแล้ว ล่ะ
I'll check it out.
เดี๋ยวฉันจัดการเช็คให้แต่ขอบคุณนะ
Thanks, Spider Guy.
สไปเดอร์แมนไอ้สไปเดอร์ไกส์
Spider-Man.
สไปเดอร์แมนต่างหากเรา
Oh well.
อ่าเยี่ยม
Should be able to spot the next tower from up there.
ต้องไป tower ต่อไปละเพื่อช่วยซ่อมให้ยูริอ่าได้ละจอยผมก็ไม่ค่อยพอดีด้วยบางทีจอยก็ drift เองอะก็หมุนยากนิดนึงอ่าซ่อมเสร็จทีนึงมีอีกปะเนี่ยพอได้ไหมเหนื่อยอะไรอะกระเป๋าอะไรอะ
Score!
สกอร์
Towers are picking up all kinds of R F I D signals now,
อะไรอะต้องเอาซ่อม
including one nearby.
เหม็นมีของเลยอันนั้นคืออะไรอะของอยู่ใกล้ๆนะที่เนี้ยอ๋ออยู่นู่นเหรอโอเคมันคืออะไรเนี่ยกระเป๋าคุณดีกว่า
What is that? Oh, wow.
โอ้ว้า ว
One of my old backpacks from high school.
กระเป๋าจากโรงเรียน มัธยมนี่
Forgot I attached tracking dots to these.
ลืมไปได้ไงวะเนี่ย อือลืมกระเป๋าบ้าบอมากเลยปีเตอร์เอ้ ย
Wonder how many of these are scattered around the city.
โอ้โหแล้วมีเต็มเมืองไปหมดนี่ลืมกระเป๋าซื้อกระเป๋ากี่ใบแล้วเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยกระปังซื้อกระเป๋าไปซื้อยังคอมเก็บตังค์ไปซื้อคอมอะไรพวกเนี้ยกระเป๋าเยอะ เหลือเกิน
A menu from my first real date with M J.
อ่าเมนูฝรั่งตอนวิดี ครั้งแรกของ
Wish I could have afforded someplace fancier.
เอ็ม จี เอ่อตอนนี้เลิกกับ เอ็ม เจ หรือเปล่าไม่เห็น เอ็ม เจ เลย
Still there? Got a robbery a few blocks away.
ยังอยู่ ได้เหรอ มีโจรปล้นอะไรเนี่ยครับตำรวจสามารถไปกันไป
Spider Cop's on it. Part man, part spider,
Part man สปาร์สไปเดอร์
all cop.
ตำรวจทั้งหมดเลยเออเหมือนเขาจะเอือมหมดแล้วนะมาแล้วไหนไม่ทำอะไรมีคนปล้นอะไรกันอีกอะโหปล้นร้านเครื่องประดับมาด้วย ไม่ไม่เปิดเซฟเร็วๆโอ้งอก นอกเอ๊ะสวัสดีเพื่อนสไปเดอร์แมนยิงโอ้ใจเย็นๆพ่อหนุ่มอย่าเพิ่งยิงกันโอ้ยผมไม่ชอบมุมกล้องอย่างนี้เลยคนไม่ชอบเลยมุมกล้องอะไรตัวนี้อ่ะใจเย็นพ่อหนุ่มอย่าเพิ่งมุมกล้องนี้ผมไม่ชินใจเย็นๆอ่าออกมารอแล้วหนึ่งอ่าผมออกด้วยคนเก็บกวาดก่อนนะสวัสดีทำอะไรยินเก๊กหล่อทำไมยืนดื้อปืนก็ยิงสี่มีเก๊กหล่อไม่ชอบมีอีกไหมน่ะนี่ไงมีอีกเห
Hey, fellas. More of them? Guys,
รอ
we work this hard at a legit job, we're made to be criminals.
อ้าวไปโดน ไหลวะน่ะ เฮ้ยเรามาประตูนะครับประตูรถไม่ค่อยดีนะประตูรถเองน่ะอะไรอะดักยาเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนะส่งของให้แล้วเรียบร้อยหมดยังหมดแล้วโอเคผมก็กดเพลินไปเลย
All right, Yuri.
เอาล่ะยูริ
I'm gonna repair the last Chinatown tower now.
ต้องไปซ่อม
Don't you mean Spider Cop's gonna repair it?
อ่า ไหนว่าเป็นสไปส ไปเขาต้องไปซ่อมไง
Been doing a little thinking, Yuri.
อ่าเมื่อกี้ก็
Policing's a young man's game, and Spider Cop, well,
อ่า สไปเดอร์แมนมันสไปคอมมัน
he's no spring chicken.
เหมือนแบบ เหมือนเด็ก น้อย พูดอะ
Please be going where I think you're going.
เอ อ
As of today, Spider Cop is officially retired.
แล้วตอนนี้สไปเดอร์คอป retire แล้ว
Oh, thank God. I need a drink.
เออขอบคุณมาก เลยจะไป
We'll all drink tonight, Yuri.
ดื่มแล้ว
Drink to the memory of Spider Cop's tireless...
ไม่ต้อง drink หรอกยู ริ เผื่อจะไม่เผื่อจะคิดถึงส
Yuri?
ไปเดอร์คอปอยู่ไหมอยู่ไหมเออ
Yuri, you there? Guess the emotion of the moment overwhelmed her.
คือกูขี้ เกียจแปลปีเตอร์มึงพูดเยอะกว่าไมค์อีกนะเนี่ยกูว่าไมค์แม่งพูดเยอะนะปีเตอร์พูดเยอะกว่าอีก อุ้ยได้ครั้งเดียวเลย ผมรู้ผมต้องหมุนอนาล็อกซ้ายเยอะกว่านี้สักหน่อยพี่ เออ เออเหนื่อย เดี๋ยวผมทำซับให้แล้วกันนะทุกคนผมไม่ไหวแล้ววะ แล้วเดี๋ยวผมไปหาซับไทยมากันผมจะแปลไอ้ซับไทยง่ายกว่าไหมผมว่า <coughs> พอจะอย่างนี้แล้วปวดหัวว่ะโห ชุด
Not good.
ไม่ดีแล้ว
Can't have people taking pictures of my three chest hairs.
ไอ้ คนอื่นถ่ายชุดสั้นสภาพนี้ไม่ได้เนี่ย
Tools I need for suit repair at the lab.
ต้องไปซ่อมชุดแล้วล่ะที่แลบ
Wonder if Doctor Octavius is left for the day.
เอาแบบว่าด็อกจะไปแล้วนะวันนี้ อ่าก็ฝาก part นี้จบไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับ part หน้าเราไปซ่อมชุดกันแล้วก็เดี๋ยว part เดี๋ยวขอไปลง mod ซับไทยผมไม่ไหวละ
Doctor,
ด็อกเตอร์ ครับ
how did it go with the committee? I'm so sorry I screwed things up.
อ่าต้องไป community อ่ะ ขอโทษนะที่ทำแย่ไม่
Not at all, Peter.
เป็นไรหรอกปีเตอร์
They're just nervous in the face of imminent triumph.
มันก็มีแบบว่าครั้งแรกๆที่ตื่นเต้นหรอก
They'll calm down. They always do.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Should I head back to the lab for cleanup?
อ่าต้องไปเก็บแลบไหมไม่ต้องไม่ต้อง
No, no. I'm stepping out for dinner anyhow. We'll resume tomorrow.
ฉัน จัดการฉันจะไปดินเนอร์ไม่เจอพรุ่งนี้
Short break, then back to creating the future.
พักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาสร้างอะไรที่มันอนาคตกันดีกว่านะในพรุ่งนี้
Wish I could bottle and sell that man's optimism.
เออ
Sounds like he's left the lab for the day.
เดี๋ยวเหมือนเขาจะ ออกจากแลบแล้ว
Good time to work on my suit in private.
เยี่ยมเลยจะได้ไปซ่อมชุด ก็ประมาณนี้จบไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ไหวแล้วเจ็บคอเหนื่อยอะไรทุกนี้หมดแล้ว ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีทุกคนบ๊ายบายนะ
I'm the bad guy. Duh.